อ๋อเหรอคะ
ใช่ที่รถมันใหม่
ไม่เจอนานมากเป็นปีแล้วมั้งแม่ว่า
สวัสดีค่ะนี่พี่นายก็ผอมลง
นี่เธอก็นี่ก็นี่ก็เอาเรื่องเหมือนกัน
ฟิลเตอร์ทำให้เหมือนคนแต่งหน้า
ฟิลเตอร์สวย
อะไรอะขโมยมาสิ
ยิ่งกว่าเจ้าของร้านก็คือผัดผัด ลูกพีนะคะ ลูกพีนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนอุ๊ย วันนี้มามีสีด้วยอ่ะ
อยากมีสีสัน
<laughs> ฮัลโหลค่ะ เปรี้ยว อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะนี่ขนาดมาทีหลังยังตามทันชาวบ้านเลยค่ะ
จริงเหรอ อันนี้
วันนี้เขาก็เน็ตไอดอลคุณภาพนะคะ ด้านหลังก็เน็ต